สวัสดีครับค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวใหญ่ประจำวันนี้จากช่องของเรา วันนี้มีประเด็นร้อนที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก เมื่อมีการเปิดเผยภาพของนิโกลัส มาดูโรผู้นำประเทศ Venezuela ซึ่งปรากฏว่าเขาถูกควบคุมตัวและเดินไปตามทางภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ DEA หรือสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐอเมริกา จากภาพและรายงานข่าวระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางการสอบสวนคดีระดับนานาชาติ ที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาเรื่องเครือข่ายยาเสพติด การฟอกเงินและการทุจริตซึ่งส่งผลให้ชื่อของมาดูโรกลับมาอยู่ในกระแสข่าวอีกครั้ง สำนักข่าวช่อง 8 ได้นำเสนอเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่เมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2569 โดยนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่า เหตุการณ์นี้อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเสถียรภาพทางการเมืองของ Venezuela รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกาและสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาล Venezuela เกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ทำให้สถานการณ์ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ทีมข่าวของเราจะคอยอัปเดตความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมทราบอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญจากทั่วโลก